สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันนำคลิปนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บตกแจล่ากับแจมม่านะคะ มากินข้าวที่บ้าน กลัวทุกคนนะคะ คิดถึง พวกเราก็เจอกันบ่อยอยู่นะคะ แต่ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าทำอะไรก็แบบเร็วๆนะคะ คือไม่ได้มีเวลาตั้งกล้องนะคะ ทุกคน วันนี้แจล่ากับแจมม่านะคะ คิดถึงอาหารไทยนะคะ โทรมาตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าอยากกินอาหารไทยนะคะ จะไปกินข้าวที่บ้านวาน เพราะว่านานมากแล้วนะคะ ที่ไม่ได้กินอาหารไทยก็เลยพากันคิดถึง แจล่าวันถามแจล่าเมนูไหนที่เธอชอบที่สุด นางบอกว่าฉันชอบส้มตำมากๆเลย วันนี้วันก็เลยตำหัวผักนะคะ แล้วก็ผัดไทยแล้วก็ไก่ย่างนะคะ ไก่อบก็คือเมนูอีสานแล้วก็เมนูไทยของเรานะคะ ผัดไทยวุ้นเส้นนะคะที่วานทำ
อร่อยมาก อร่อยมาก
ง่ายๆนะคะ อาจจะเครื่องไม่ครบนะคะหน้าตาอาจจะ
Di Vietnam Le cucina
จืดๆหน่อย แต่ก็อร่อยนะคะ แจลาเบิร์นไป2จานเลยค่ะ หลังจากที่ไปออกกำลังกายมา ก็ทำอาหารแบบรีบๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปยาวนะคะ ทุกคนวันก็เลยเก็บตกนะคะเผื่อ FC ของแจล่าแจมานะคะ คิดถึงว่าทุกคนเป็นยังไงมั่ง วันนี้ก็เลยทำตามคำขอนะคะ ของ FC แจล่าแจมมานะคะ ก็ได้ส้มตำนะคะ นางพูดยังจำคำที่บอกว่าอร่อยมากๆได้เลยค่ะ เป็นภาษาไทย เพราะว่าแจล่ากับแจมมานี่จะชอบอาหารเอเชียมากเลย ดูค่ะ เมนูผัดไทยวุ้นเส้นนะคะ ผัดไทยกุ้งวุ้นเส้น ไก่อบนะคะซาลาเปาก็มีส้มตำนะคะ ส้มตำปลาร้าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะคะ แจร่าเขาซื้อบ้านนะคะ เป็นของเขาเอง แจร่าก็ 30 ปีแล้วค่ะ ยังไม่มีแฟนเลยค่ะทุกคน ก็เลยจะพาไปดูบ้านของแจร่านะคะ แต่จะไม่ได้ถ่ายนะคะ วิวข้างในนะคะ ให้ทุกคนดูก็จะให้ดูภาพบรรยากาศข้างนอกดีกว่า นี่วานนั่งอยู่ข้างหลังแจร่าเป็นคนขับรถ แฟนวานก็นั่งข้างๆนะคะ เราไปดูบ้านของแจร่ากันนะคะ วันนี้นะคะก็เลยนำคลิปนะคะ มาฝากทุกคนเผื่อใครที่คิดถึงแจร่ากับแจมม่านะคะ นี่นะคะ บรรยากาศเพราะว่าแจร่าจะอยู่ชั้น คิดว่าจะน่าจะเป็นชั้น3นะคะ ดูวิวของเมืองปฏิปายาอิตาลีนะคะ นี่วิวดีมากเลยค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนำคลิปมาฝากแล้วนะคะสำหรับ FC ของแจร่าแจมมานะคะ ทุกคนค่ะ นางคิดถึงอาหารไทยสุดๆเลย สวัสดีค่ะ